พักเหนื่อยแล้วดื่มน้ำดื่มท่า กินอาหารแล้วเราจะเดินขึ้นไปเจดีย์ ต่ออีกครับจุดหนึ่ง เดี๋ยวค่อยลง โอ้
แมน
สวยมากนะครับถ้าใครได้ขึ้นมาข้างบนนี้คือจะเป็นลานหินนะครับเป็นลานหิน เป็นที่พักพักผ่อน สวยมากครับ โอ้อันนี้ก็เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับผม อันตรายมากครับไม่มีราวกั้นนะครับ มองไปข้างล่างนี่สวยมาก
ว่าแหละ ใจเดียว
เฮ้ยพี่โน่จะไปไกลไหน
สุดยอดมากครับมองไปข้างล่างครับ สวยสวยสวย
วันนั้นเลย
สวยจริง
พี่โน่
อันนี้คือเป็นบ่อนะครับเป็นสะดือพญานาคนะครับ
อันนี้คือสะดือ
สะดือธรรมชาตินะครับผม
สะ
สะดือสะดือภูลังกานะครับขอโทษนะครับ สะดือภูลังกาโอ้สวยมากนะครับผม เพราะว่า
ฟังแต่เสียง
น้ำน้ำมีนิดหน่อยนะครับ
แต่ว่าจะปีนขึ้นบ่ได้แต่ว่าปีนขึ้น
สวยมากครับธรรมชาติสร้างมา ไม่มีคนสร้างให้นะครับ เราจะเดินไปเจดีย์นู่นนะครับ นี่คือเป็นจุดฮอลงนะครับฮอลงข้างบนนี้นะครับผม
สวยไหมคะบรรยากาศ
บรรยากาศนี่คือ ตรงนี้ก็จะเป็น คล้ายๆในสุดยอดแล้วครับตรงตรงเจดีย์นะครับผม
ดีแล้วเราก็จะได้ลงไปแล้ว
เจดีย์แล้วก็จะได้เดินลงมา ไปหยุดไปดู หัวพญานาคนะครับ เราแค่ เจอแค่ตัวพญานาคอีกเรายังไม่ได้เจอหัวเลยนะครับ
ยังไม่ได้เจอเสียน
เจอเสียน เหลืออีก ไกลไหม
โอ้มีทางขึ้นได้ แต่ข้างหน้ามาเขาเห็นเขาเห็นเจดีย์
พูนเจดีย์พูน
อีกอึดใจเดียวครับผม
เจดีย์บุญที่เฮาแล่นที่รถเคยมาอยู่นั่นบักหลาข้ามไปภูเสาผมก่อนก็ได้
ไปปูเดียวนี่ละ
ไปครับเราจะขึ้นไป หลวงปู่วังนะครับ อีกอึดใจเดียวครับ นี่คือยอดภูสุดๆแล้วยอดสุดยอดแล้ว
เอาโชว์สเต็ปครับ
บันไดหลายขั้นมากครับ
ไปครับโชว์สเต็ปครับ
ผมจะไม่นับนะครับว่ามีกี่ขั้น <laughs> น่าจะเป็นร้อยขั้น ไปเลยบรรยากาศดีแท้โอ้ย ตกผัก
ห่วยห่วยตัวละ
นะครับก็มาถึง เจดีย์แล้วนะครับผมนี่คือสุดยอดจริงๆครับของภูเขานะครับ โอ้ สุดยอดเจดีย์แล้วครับผม ลานหินเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ เจดีย์หลวงปู่วัง นะครับ ถอดรองเท้ากันนะถอดรองเท้าใครจะเข้าไปข้างในขอพรนะครับ มังแม่กวานเข้าไปลั่นคล่องแล้วนะครับผมสองครั้งสามครั้ง โอเค โชคๆมันหมานเด้อร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงปังปังครับผม
ไปตีดีกว่า
อะไรกันตีข้อง นี่ก็เป็นขาลงนะครับขาลง มาอันนี้ก็จะเป็น คล้ายๆว่าเป็น เป็นถ้ำเป็นเนินหินลานหิน นะครับ ถ้าจะเดินผ่านนี่ต้องถอดรองเท้าด้วยนะครับผม กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ขาลงแล้วครับผม
กรุณาถอดเกิบแล้วก็ถือไปนำ
รอดูกันต่อไปว่าเราจะลงไปถึงกี่โมงนะครับขึ้นมาตั้งแต่เจ็ดโมงยี่สิบสองนาที
ถอดเกิบแล้วหิวไปพร้อมเขาสวข้างคุณ
ครับ ถอดรองเท้าด้วยนะครับ เป็นลานไม้ครับ เอาโทรศัพท์ตัวนี้ไปถ่าย
อ่าสะอาดเอ๊ะเพิ่นปัดเพิ่นกวด เบ้าเบ้าขาเลยเนาะหมู
เข้าช่องแคบเข้าช่องแคบ โอ้โหอันนี้จะเป็นพระอยู่ตรงนี้นะครับเป็นหลวงปู่วัง นะครับต้องมากราบไหว้ตรงนี้นะครับ ตัดได้ครับเด้อหลวงปู่ ครับ มาถึงจุดนี้แล้วก็ต้องขอโชคขอลาภไหว้พระก่อนนะครับ หลวงปู่วังนะครับ
เอาคนสุดท้าย
นี่คือเศียรพญานาคนะครับนี่
คนสุดท้าย
ได้มาถึงแล้วนะครับเศียรพญานาคเดี๋ยวนะ
คนสุดท้ายเนี่ยแล้วบางคนสุดท้ายน่ะ
รอดูชัดๆเออ
ตายเอาเด้อเฮ็ดเอาอยู่ทางนี้ล่ะเอามาก่อนถามมาทางนี้เอาไปเที่ยวละคนมันคอยบ่ติดเล่นมา
นะครับ เศียรพญานาคนะครับผม
ยังไม่ยืนฮะ
ครับผมตอนนี้ก็ลงมาถึงแล้วเรียบร้อยนะครับ โอ้กว่าจะลงมาถึงก็ใช้เวลานานพอสมควร ขึ้นไปตั้งแต่ เจ็ดโมงยี่สิบสองนาทีเดี๋ยวไปเทียบเวลาข้างล่างกันครับ
ย้อนว่าเพิ่นสิมาไหว้หมู่บ้าน
เราไปเทียบเวลาตรงที่เราซื้อตั๋วนะครับว่า จะถึงเวลาประมาณกี่โมง
ก็มาแต่เช้านะคะ
กี่นาทีนะครับ
ถ้าใครจะมาก็มาแต่เช้า
ขนาด มาแต่เช้านะครับยัง ขนาดนี้เลยถ้าใครขึ้นตอนสายๆนี้คือไม่รู้ว่าจะลงกี่โมง ขนาดขึ้นเจ็ดโมงกว่านะครับลงมานี่ก็เดี๋ยวไปเทียบเวลากัน ตรงซื้อตั๋วคือจุดที่เราขึ้น
ชั่วโมงประมาณสามสี่ชั่วโมง
เช็ค นะครับ
ขาอ่อนเบิดค่ะ
ตอนขึ้นนี่คือแบบ หน้าแบบไม่ได้ยิ้มเลยครับ ตอนลงนี่คือยิ้มลงตลอดทางครับ เพราะว่าอยากลงมาถึงเร็วๆครับ
มือ
ใครที่ แข็งแรงก็วิ่งลงมาเลยครับ
เป็นคนละค่ะ อันนี้ขายอยู่บนหัว
เทียบเวลาตรงที่ซื้อตั๋ว เป็นเวลา สิบโมงสี่สิบสามนาที ขึ้นตั้งแต่ เจ็ดโมงยี่สิบสองนาทีครับ ไม่รู้ว่ากี่ชั่วโมง เจ็ด แปด เก้า สิบ สอง สามชั่วโมงครับ ขึ้นลง เกือบสี่ชั่วโมงครับผม นี่ก็เป็นลงที่จุดพักผ่อน นะครับผม เอาบอลลูก เบิ่งบ่เบิ่งดอก ดูรูปครับ รูป ถ้าพอใจซื้อก็ซื้อ ไม่พอใจก็ไม่ซื้อครับผม
คุณพี่สารเอาไว้ไหมคะ
<laughs> ไม่เป็นไรครับ <laughs> ครับ เดี๋ยวเราไปดู ทีมงานเรายังลงมาไม่ครบนะครับ เราจะไปหาน้ำเย็นๆดื่มก่อน ครับ คือแบบ ตอนขึ้นนะเหนื่อยมากครับ เมื่อไหร่จะถึง เมื่อไหร่จะถึงนะครับ แต่พอไปถึงจุด สุดยอดจริงๆ คือหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยครับ
เขาก็ผู้เห็นอันนี้มา ก็เลยค่ะ
ก็ ขาลงนี่คือเร็วมากครับ แป๊บเดียวครับ วิ่งลงจวกจวกจวกเลย นี่ก็เป็นซุ้มประตูทางเข้านะครับ ทางขึ้นทางลงต้องเดินผ่านบริเวณนี้นะครับ ทางเข้าทางออกมีทางเดียวนะครับ <laughs> ก็เจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ